สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทำกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง แรงแม่เหล็กเป็นอย่างไรค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า สามสิบเอ็ด ค่ะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเขียนจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมก่อนนะคะ เขียนดังนี้ค่ะ หนึ่ง สังเกตและจำแนกวัตถุโดยใช้การดึงดูดกับแม่เหล็กเป็นเกณฑ์ สอง เปรียบเทียบลักษณะของแรงแม่เหล็กกับแรงสัมผัส และผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุค่ะ ระหว่างที่นักเรียนเขียนกดพักวิดีโอไว้ก่อนนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนสังเกตการทดลอง การนำแท่งแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุชนิดต่างๆค่ะ นักเรียนลองดูนะคะ ว่าวัตถุไหนบ้างที่แม่เหล็กดึงดูด แล้ววัตถุใดบ้างที่แม่เหล็กไม่ดึงดูดค่ะ จากนั้นให้นักเรียนบันทึกผลการทดลองในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า สามสิบเอ็ด ค่ะ หลังจากสังเกตการนำแท่งแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุชนิดต่างๆ ได้ผลดังในตารางนะคะ ดังนี้ค่ะ วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้แก่เหล็กค่ะ ส่วนวัตถุที่แม่เหล็กไม่ดึงดูดนะคะ ได้แก่ ลวดทองแดง ไม้บรรทัดพลาสติก ยางลบ กระดาษ กระป๋องน้ำอัดลม ไม้จิ้มฟันค่ะ เด็กๆทำเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า สามสิบสอง ค่ะ ให้นักเรียนพยากรณ์โดยการใช้ผลการสังเกตจากข้อที่หนึ่งนะคะ ในการพยากรณ์ค่ะ ว่าวัตถุแต่ละชนิดนั้น แม่เหล็กจะดึงดูดหรือไม่ดึงดูดนะคะ โดยการทำเครื่องหมายถูกลงไปค่ะ จากนั้นไปดูการทดลอง แล้วให้นักเรียนบันทึกผลลงไปในช่องผลการสังเกตค่ะ เอาละค่ะ ผลที่ได้จากการสังเกตนะคะ วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้แก่ ลวดเสียบกระดาษและตะปูค่ะ ส่วนวัตถุที่แม่เหล็กไม่ดึงดูดนะคะ ได้แก่ แก้วพลาสติก ยางรัดของ กล่องใส่ลวดเสียบกระดาษ ดินสอไม้ และเหรียญห้าบาทค่ะ เด็กๆทำเครื่องหมายถูกตามผลการทดลองนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า สามสิบสาม ค่ะ ตอบคำถามหลังจากการทำกิจกรรมค่ะ ผลการจำแนกวัตถุโดยใช้การดึงดูดกับแม่เหล็กเป็นเกณฑ์นะคะ มาเริ่มกันที่กลุ่มที่หนึ่งค่ะ วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้แก่ ได้แก่วัตถุใดบ้างคะเด็กๆ อ่า ได้แก่ ตะปู ลวดเหล็ก และลวดเสียบกระดาษค่ะ ต่อไปนะคะ วัสดุที่นำมาทำวัตถุเหล่านั้นได้แก่ เหล็กค่ะ มาต่อที่กลุ่มที่สองค่ะ วัตถุที่แม่เหล็กไม่ดึงดูดได้แก่ ลวดทองแดง ไม้บรรทัดพลาสติก ยางลบ กระดาษ กระป๋องน้ำอัดลม ไม้จิ้มฟัน แก้วพลาสติก กล่องใส่ลวดเสียบกระดาษ ยางรัดของ ดินสอไม้ และเหรียญห้าบาทค่ะ และวัสดุที่นำมาทำวัตถุเหล่านั้นได้แก่ ทองแดง พลาสติก ยาง กระดาษ อลูมิเนียม และไม้ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดอยู่ในบันทึกผลการทดลองนะคะเด็กๆ เปิดย้อนกลับไปดูได้ค่ะ หน้า สามสิบเอ็ด ถึงหน้า สามสิบสอง ค่ะ ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสารแม่เหล็กค่ะ แล้วนำผลการสืบค้นมาตอบคำถามกันค่ะ หลังจากสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสารแม่เหล็กได้ผลการสืบค้นและนำมาตอบคำถามได้ดังนี้ค่ะ สารแม่เหล็กคือ วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้ ได้แก่ เหล็ก นิกเกิล และโคบอลต์ค่ะ ที่มาของข้อมูลนะคะ แหล่งข้อมูลที่สืบค้น เช่น ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี ไอ แมท ดอท โอ อาร์ จี และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น จี ไทย ดอท คอม ค่ะ ต่อไปคุณครูขออธิบายแรงแม่เหล็กเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ จากนั้นไปตอบคำถามสุดท้ายด้านล่างสุดกันเลยค่ะ
แรงแม่เหล็กเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะนักเรียน ตอนที่นักเรียนนำแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็ก เช่น ลวดเสียบกระดาษ นักเรียนจะเห็นนะคะว่าแม่เหล็กยังไม่ทันได้แตะหรือว่าสัมผัสกับลวดเสียบกระดาษเลย ลวดเสียบกระดาษที่อยู่นิ่งก็เคลื่อนที่เข้ามาติดกับแม่เหล็กได้นะคะ แสดงว่ามีแรงแม่เหล็กกระทำต่อลวดเสียบกระดาษนั้น ดังนั้นแรงแม่เหล็กจึงเป็นแรงไม่สัมผัสนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะ ผลการอภิปราย แรงแม่เหล็กเป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัสคะเด็กๆ อ่า เป็นแรงไม่สัมผัสค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วมีผลทำให้สารแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ค่ะ ส่วนแรงสัมผัสเป็นแรงที่เกิดจากวัตถุสัมผัสกันโดยตรง มีผลทำให้เปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้เช่นกันค่ะ เด็กๆเขียนคำตอบลงไปให้ครบทุกข้อนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วส่งงานเข้าอัลบั้มค่ะ ต่อไปไปสรุปผลการทำกิจกรรมกันค่ะ
สำหรับสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือ แม่เหล็กมีแรงแม่เหล็ก ซึ่งสามารถดึงดูดสารแม่เหล็กได้ค่ะ โดยแม่เหล็กไม่จำเป็นจะต้องสัมผัสกับสารแม่เหล็กโดยตรง จึงถือว่าแรงแม่เหล็กเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ แล้วถ้าเราพิจารณาแล้วก็เปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างระหว่างแรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัส ก็จะพบว่าแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสเหมือนกันตรงที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ค่ะ แต่ทั้งสองแรงนี้ต่างกันตรงที่ แรงสัมผัสนั้นจะต้องออกแรงกระทำสัมผัสกับวัตถุโดยตรง ส่วนแรงไม่สัมผัส ไม่จำเป็นจะต้องสัมผัสกับวัตถุโดยตรง ก็สามารถทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ค่ะ